สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมสวนผักที่บ้านน้องเพชรนะคะ อันนี้คะน้าเคลนะคะ ต้นนี้คะน้าเคล ใบสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมาก อันต้นถัดมาไดโนเคลนะคะ ไดโนเคล มี4กระถาง นี่นะคะ กระถางที่2 3แล้วก็มากระถางที่4ค่ะ ชมเรื่อยๆเลย เยอะมาก นี่นะคะ อันนี้ปูเล่ ต้นนี้ปูเล่นะคะ ปูเล่ แล้วก็มามีคะน้าเคลแดงนะคะ อันนี้ไม่ถูกแดดเท่าไหร่ ต้นนี้นะคะ ค่ะ แล้วถัดมานะคะดูสิ อันนี้ปูเล่นะคะ ปูเล่ ปูเล่นะคะ แล้วก็มีต้นกล้วย กล้วยแคะค่ะ จะเป็นกล้วยแคะนะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราเอาไว้รดผัก นี่นะคะ ต้นนี้ก็กล้วยแคะ จิงจูฉ่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้แคลม่วงนะคะ แมงก็มากิน แคลม่วงนะคะ แคลม่วงต้นใหญ่ๆมี4ต้น นี่นะคะ แคลม่วง ดูใกล้ๆนะคะ แคลม่วง สวยงามมากเลยค่ะ ปูเล่ ปูเล่ก็กำลังสวยเลยนะคะ นี่ปูเล่นะคะ ปูเล่ นี่ ตัวนี้ นี่ไดโนแคลนะคะ ไดโนเคล สวยงามมาก ตัวนี้กำลังงาม นี่นะคะ ตัวนี้ปูเล่ม่วงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรนะกะเพรา ต้นใบกะเพรานะคะ ผักกาดเขียว ดูภาพรวม ภาพรวมใหญ่ๆ ปูเล่ แคลม่วง ปูเล่แสนสวย แล้วก็กล้วย กล้วยหอมแคะ เนี่ยค่ะ เรามีน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ทำเอง ไว้ใช้เขย่าเขย่า เขย่าเขย่านี่นะคะ ค่ะ2ช้อนแกงหรือว่ากะกะเอานะคะ ผสมน้ำ1ลิตร แล้วก็รดน้ำต้นไม้ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ 2-3 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่มาดูที่มีแมลงไหม วันนั้นเราฉีดยาฆ่าแมลงที่เป็นทำเองนะคะ เป็น ไม่ใช้สารอันตราย ไม่มีสารเคมีนะคะ เราก็ทำยาฆ่าแมลงใช้เอง ไม่มีสารเคมี นี่มันเริ่มมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะได้ฉีดพ่นทุก3 วันนะคะ เคลม่วง เคลม่วง ค่ะ คะน้าเคลบ้านน้องเพชร สวยไหมคะ นี่นะคะ สวยๆเลย สนใจสอบถามวิธีเพาะหรือว่าวิธีดูแลรักษาได้นะคะ สวัสดีค่ะ